เดี๋ยวดูครับว่าพญาราชสีห์เอาแล้วครับ อ่าเรามาเฉลิมฉลองกันครับ ปรบมือเป็นกำลังใจโอ้โห จุดพลุเฉลิมฉลอง วันปราบดาภิเษกนะครับพระเจ้าตากสินมหาราช ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกของพี่น้องชาวบางใหญ่ โอ้พยายามโตหมุนติ้วเลยครับแม่ นะครับก็ขอให้ทุกท่านมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง นึกคิดสิ่งใดสมความปรารถนา ส่งท้ายปีเก่าครับ ต้อนรับปีใหม่มีแต่สิ่งดีๆนะฮะ